เอาละครับผมกลับสวัสดีใครเปิดใครเปิด
เอาเลยครับ กูก่อน
เออ
เอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ KK Channel นะครับวันนี้ก็เล่นกับคุณเวฟครับผม
เอาละครับผมกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่เกม Minecraft อีกเช่นเคยนะอยู่ Minecraft มินิเกมนะครับวันนี้เราไม่ได้มาคนเดียวครับมากับแชมป์ KRK นะครับผมหรือแชมป์ KAK ของเรานั่นเองปะ
<laughs> ไม่ใช่ โอเคนะครับวันนี้เรามาเล่นมินิเกม
อันไหนอะ
Skyball นะครับโอเคเอาแบบเป็นทีมดิโซโล่หาพี่มึงเหรอมานี่
Skywar ปะ ไอพี่กูอยู่นั่นเนี่ย
<laughs> ใช่เหรอ โอเคมานี่เดี๋ยวมานี่กูยับหน้าเย็บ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 เอาเหี้ยกูเข้าไปแล้ว
ไหนอะอันนี้ไหม เอาอันไหนอะ
อันไหนวะ
อ้าวไอ้เหี้ยเข้าไปดูกูด้วยออกมาเร็วมันมีอันหนึ่งเร็วจะต่าวกำเต็มไปแล้ว
ออกไงอ่ะ เดี๋ยวกูออกเอ้ยลับบี้ปะ
ล็อบบี้ที่5
จิ๊บหาย
ไฟอ่ะรู้จักว่าล็อบบี้ที่ไฟไอ้ไฟ
เย็บ ไฟมันไฟ ลับบี้ที่ห้าโอเค
เฮ้ยเดี๋ยวแชมป์
ฮะ
มาดูดิแชมป์มันกล้ามหรืออะไรวะเนี่ย
อะไรวะ เดี๋ยววะ
มันเหมือนมันไม่ใช่กล้ามแล้วตรงท้องมันไอ้ตัวเฮียน่ะ
อันไหน อะไรอะสังคังไม่ใช่
แล้วจะเข้าไหน
ไหนกล้าม อุ้ยเท่ว่ะแม่งเหมือนนักมวยเลยมานี่
อันไหน
เข้าอันที่แล้วแต่มึงเลย
ไอ้เหี้ยหาไม่เจอแล้วมาทิ้งให้กูอันเนี้ยใต้ตีนกูเนี่ย
โอเคใต้ตีนมึงเรียบร้อย
โอเค อันนี้มาทีมละ2คนใช่ไหม
ใช่เหรอ
เข้าไหนอะ
เลือกดีรออะไรเอาแรกเลย
อัน5 เนี่ย อ้าวอันแรกเหรออ้าวเต็มบริษัท
อันที่7 7 7 7 7
7 7 7 7โอเคโอเค
มาเฮ้ย
14คน เอ้ย11คนขาดอีก15ขาดอีก 4
ขาดห้าเลย มันเริ่มแล้วเนี่ย
ฮึจะ ฮึจะ
อะไรวะ
เริ่มหอกอะไรมันขาดคนอยู่มันขาดของ
เริ่มแล้วมึง ดูดิ
อะไร
มันเริ่มแล้ว
เริ่มเชี่ยเลย
มึงดูดิ18 17แล้วเนี่ยมันนับแล้วเนี่ย
มันนับแต่คนไอ้สัตว์ คนกูหมายถึงคน
อ๋อคนไม่ครบ อ๋อมาถึงคนไม่ใช่เวลาที่มันจะเริ่ม
เออ
พูดคนละเรื่องเดียวกันไงประเด็น
เอ้ย นี่มึงโง่หรือมึงโง่เนี่ย
ช่วย เฮ้ยกูโง่ไม่ใช่ละ
ไปแล้วเว้ย
ช่วยเงียบเงียบ
อ้าว
มีด่านอะไรวะเนี่ย
แชมป์
ฮะ ว่า
คิดว่าจะชนะหรือเปล่า
มึงอย่าพูดอย่างนั้นดิ
มา <laughs> ตายเฮียกูว่าตาย
อย่าพูดอย่างนั้น
แยกกันเอาแล้วกอตรงนู้นมึงตรงข้าง
ต่อยดิ ลองต่อยดิ
จึ๊บ
โอเคมาเรียบร้อย
โดด
อุ้ยเอาของกล่องเอากล่องก่อนฮะ
โอ้โหย เฮ้ยของได้ดีมาก
ได้อะไร
What the fuck
อยู่ไหนวะไอ้เหี้ยกล่องอยู่ไหนบ้างวะเนี่ย
What the fuck man What the fuck โอ้ยควายเอ้ยตรงนี้มีมันก็ไม่เอาเนาะ
ไหนวะกูมองไม่เห็นตาบอดทำเหี้ยอะไรเนี่ยกูทำเหี้ยอะไรเนี่ย
อ๋อ พิการเหรอแชมป์
ฮะ
เอาไปใส่ซะ
อะไร
มีให้เท่านั้นแหละ
เฮ้ยมีดาบป่ะ แต่นี่คือเวอร์ชันอะไรวะสกายวอลเวอร์ชันอะไรเนี่ย
มีในกล่องอะดาบไม้ สกายวอลเวอร์ชัน
1.10 ป่ะ
1.10.2
โอเคแสดงว่ามันไม่สามารถกันได้ใช่
เออมันนี่มีของในนี้มีของในนี้มีไอ้นี่ให้มึงด้วย
เดี๋ยวเอาไข่ก่อนเอามีอะไร
ตรงนี้ข้างล่างมันมีดาบเพชรดาบเพชรเออจะตกตาย
เฮ้ยเหี้ยอะไรตกใจ
เดี๋ยวกูต้องให้มึง
ดาบเพชร
เดี๋ยวมึงควายตกตาย
ชิบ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 เออมึงกันทางให้กูด้วย
ปา เดี๋ยวกู
เดี๋ยวกูขอเตรียมของก่อนแป๊บนึงแป๊บนึง
เออ ปั๊บเอ้าแล้วลูกธนูอะมีปะ
มีดอกนึง
โอ้อย่ามาให้กูเลยกูเกรงใจ
<laughs> เอาไม่ใช่ infinity เหรอ
ฮะ
เอาไปเหอะไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูไม่ใช้ไง
เอ้
แล้วก็
ยธนูเอ้ย
infinity ปะ
ไม่อะไม่ infinity อะยิงแล้วหายยิงแล้วหาย
ชิบหายละ
เฮ้ยกางเกงเอามาใส่ก่อน มีกางเกงอะไรเราต้องใส่ไว้ก่อน
ชิบชิบ ตอนนี้กางเกงไม่มีว่ะเอาไม่เอาลูกธนูวะโคตรโง่เลย
ไป
นะครับ
แชมป์
ฮะว่า
ไปแล้วนะ
เดี๋ยวดิใจะเย็น
ถ้ากูตกตายก็ฝากบอกลูกเมียกูด้วย
เฮ้ยเดี๋ยว support ให้เดี๋ยว มีลูกมีเมียแล้วเหรอ
ว่ากูเกลียดมันมาก
ไอ้เหี้ย เฮ้ยมันมาแล้วเอาไง
อะไรกูข้ามมาแล้วไอ้หอกหัก
เออกูก็มากับมึงเนี่ยแหละไม่เห็น
เอาเหรอตกใจ
เออ
เฮ้ยมีเกาะเพชรข้างใน
ดาบอ๋อเกาะ
บอกว่าเกาะก็เกาะสิ
เอาดิ เฮ้ยได้แล้วเว้ยเฮ้ยไม่เอาน้ำเหรอ
เฮ้ย มี
โอ้เตรียมพร้อมแล้ว
ไป ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดียว
เดี๋ยวอาหารจะหมดเดี๋ยวรอก่อน ชิพงแล้วอาหารจะหมดเว็บใจเย็นนะครับ
กูมี
มาเฮ้ยไฟหรือเปล่าไฟหรือเปล่า
เอาไป
เฮ้ยนี่เอาเลยเอานี่เลยเอานี่เลยเอาเปล่า
ฆ่ามัน เปิดแป๊บอ้าวเฮียไม่มีอะไรกลับเลยเหรอ
โอ้โห
โอ้โหเฮียอะไรกลับมาก่อน
โอ้ย โอ้ยใครโอ้จะตกเดี๋ยวใจเย็น
เฮียโอ้สงสารมึงเหลือเกิน
เดี๋ยวกูเอาแบบปูทาง
เดี๋ยวกูปิดรูให้ไอสัตว์
มา
เนี่ย
มาดิสัตว์มาดิ
โอ้เอ้ยระวังรูระวังรู
มาดิ มาดิ มาดิระวังระวังหลบเชี่ย
ระวังรู เอช
ใครออกมา
เอช เอช
เอส
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ระวังระวังชึบ
เอช เอชมึงจะไปไหนไอ้เหี้ยนี่โอ้โหมึงไปยากเว้ย
อ้าวเชี่ย
เฮ้ยมัน
เฮ้ยแม่งมาว่ะแม่งมาว่ะ
เอช เอช
มีกล่องเหรอมีกล่องเหรอฮะ
ลุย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 เอาปิดทางตันเพื่อนอีก
มีกล่องเหรอมีกล่องเหรอนี่หล่นนี่
เอาหล่นไปดิไม่ใช่เราหล่นเองนะเว้ย
เฮีย เฮ้ยเดี๋ยวเอาของมันเอาของมันอย่าให้มันหล่นอย่าให้มันหล่น
ลุยลุยฆ่ามันฆ่ามันมึงจะตีรัวดิ เอาไปไหนแล้วเนี่ย
ไม่กูตีให้มันตกไง
เอาเดี๋ยวจะตีให้มันตกแต่มึงบอกจะเอาของมัน
<laughs> จะเอาของนี่ว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวไอ้เหี้ยมันไปแล้ว
ฆ่ามันกูต้องฆ่ามันได้พอดีมึงต้องตาย
อ้าวเหี้ย
มันวิ่งเร็วว่ะ
เฮ้ย เฮ้ยมันทำอะไรกันอ่ะเฮ้ยมันไฟกันอยู่เว้ย
แม่มัน ไม่คิดสู้เอ้ยเราไปลอยด้วย
เฮ้ยเอาดิเออเอาดิรออะไรล่ะ
เออเราสายกวนตีนไป
เดี๋ยวอ่ะกินอาหารก่อนเดี๋ยวรอก่อน
ไม่ต้องกินแล้ว มาแล้วหวัดดี
ไปเลยไปเลย
หวัดดีจ้าหวัดดีจ้า
ไอ้เหี้ยแม่งวิ่งหนี
หวัดดีจ้าเอสเอสเอ้ยเอาตีเว้ยตีเว้ย
เอาดิ เอาดิ เอาดิเอาดิเอาดิมาดิมาดิ
ตีเว้ยเอ้ยตีเว้ยโว้โห
เฮ้ยกูอยากได้รองเท้าไอ้อะไรวะกางเกงมันอ่ะ
เหมือนไอสัตว์เหมือนนักเลงอ่ะ
อุ้ยจะตาย What is this จะตายจะตาย อุ้ย
โอ้ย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 
อุ้ย
โอ้ยโอ้ยแชมป์แชมป์แชมป์
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตายตายตายแหลก แหลกกูแหลกกูแหลก
แชมป์ อย่าตกนะแชมป์นะเดี๋ยวกูแทงให้แชมป์โอ้ยโอ้ย
เออกูไม่ตกหรอกแต่ตายเนี่ยเฮ้ย กูจะตายเว็บไอ้เหี้ย
โอ้ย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 เอาตกไปแล้วตกไปแล้วทุกคน
หัวใจหัวใจ มันมาแล้วมันมาแล้ว เดี๋ยวแม่งมา
โอ้ยโอ้ย
แม่งมา
โอ้ยแชมป์ช่วยด้วยช่วยด้วย
เชือบ เว็บใจเย็น
ไม่ตายไม่ตายเว้ยไม่ตายสัตว์นี่
เว็บ เร็วเร็วเร็วแม่งจะตายแล้วหรือเปล่า
นี่ โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงกินแอปเปิลทองก่อนแชมป์ถอยมาก่อน
ฆ่ามันเร็ว ฆ่าไอ้เหี้ยจะตายเดี๋ยวเฮ้ย
แชมป์อย่าตายแชมป์
อุ้ย เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
จะตายกู มัวแต่ห่วงเพื่อนตายเลยไอ้ชิบหาย
ใครตาย
กูดิ
กูก็ตาย
เอาตายแล้วเหรอเฮ้ยไอ้เหี้ยมึงกากจังวะ
เออ ไอ้เหี้ยมึงก็ตายเหมือนกันเดี๋ยวเอาใหม่
เฮ้ยมันมาหลายตัวจังวะ
แหมอะไรวะเขาเรียกว่า มันมีตัวเสือก
ไป
เออไปเอาไป เมื่อกี้มึงฆ่าได้สักตัวยัง
ฆ่าได้ตัวเดียว
เดี๋ยวกูฆ่าไม่ได้สักตัวเลยเมื่อกี้ เอาตัวอะไรเนี่ย
เฮ้ยอันนี้มันคนเล่นน้อยอ่ะไปเล่นอันนั้นไหม
อันไหน อันไหนไอโซโล่เหรอ
Lucky Block
Lucky Block เออ นี่มึงเล่น Lucky Block เลยเหรอ
ไปไหม
ไปดิอะมินิเกม
ไป
Lucky Block
Lucky Block อยู่แนวเอ้ย
Luck Island หรือเปล่าใช่ปะ
เออ
โอเค
ไอ้รูปบล็อกนั่นแหละเอ้ยทำไม frame rate คุณร่วงเนี่ย
ล่วงดิเฮียมันโหลด texture pack อะ รอก่อนเพื่อน
อ่ะสี่อันที่สี่
สี่
ของกูไม่ได้โหลดแล้วกูยกเลิกการโหลด texture pack ไปแล้ว
อันที่สี่ใช่ไหม ล็อบบี้สี่ล็อบบี้สี่ถูกปะ
ล็อบบี้ที่เท่าไหร่วะดูแบบ สี่ใช่
กูอยู่ อ่ะกูอยู่ห้าเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้กูอยู่ห้า
สี่เลยเข้าใจไหม งั้นก็ห้าก็ได้ไม่สี่ก็ไม่สี่แล้วใช่ไหม
เออไม่สี่อ่ะไม่สี่กัน
โอเคไม่สี่ห้าอย่างเดียวโอเคโหลด texture pack แป๊บ
อ่ะมาห้า เออ
เอ้าไม่เห็นโหลดให้กูเลยไอ้ texture pack เฮงซวยไป
อันไหนวะไม่ ก็มึงปฏิเสธไปอ่ะ
เอ้ยเดี๋ยวมันค้างแล้วเนี่ย นี่ไงมันโหลดมาแล้ว
เอาไง
อันไหนอะ
โอเค นี่ทีม
อ๋ออันนั้นทีมเหรออันนั้นโซโล่เหรอ
โถ เออ
กูลืมไม่ได้เฮ้ยอันนี้ไหม
มึงอ่านดีเนี่ย ป้ายโคตรใหญ่
อันนี้
อันไหน
นี่กลางไปกลางเลย
ไอ้เชี่ยบอก อันนี้กูไม่เห็น
ไปกลางแล้วอันที่เท่าไหร่ดี
เออ เฮ้ยเลือกทีมใช่ไหม
เออ10
นี่เลยนี่เลยไอ้โฟโฟซี่ซี่
โอเค4
เออ
โอเคเราจะ4ใช่ไหม
ใช่เราจะสี่กัน
เมื่อกี้ก็4 ไปแล้วนะแต่ย้ายมาเป็น5รอบนี้ก็เข้ามาก็4อีก
ก็สี่กันเหมือนเดิม
แม่4 บ่อยเหลือเกิน อะไรวะนะ
เออ
อุ้ยคนเข้ามาเยอะว่ะรอบนี้เต็มทุกคนวะเนี่ย
เออ
เฮ้ยแชมป์กูติด
เกือบเกือบเกือบ
แชมป์กูติด
ฮะ
กูติด
ติดอะไร
กูติด
ติดใบนี่เหรอติดใบอะไรวะเอาเรียกว่าอะไรวะเนี่ย
ไอ้แชมป์มึงติดวะเนี่ย
ใบบัว
เช็คกูด้วย
ตีนเป็นไร
เอ้ยออกไม่ได้
เอออ่ะตีให้ก็ได้อะ
ต้อง เอ้ยออกนะ
เอา เอาเอาเอ้ย
เออนั่นไง
โอเคเรียบร้อย มีทั้งหมดทีมมีอยู่3 คนนะครับท่านผู้ชม
ทีมละ3คน
มันจะทำอะไรวะเนี่ย
แต่ทีมกูมีแค่2คนอะ
อะไร
เอาเขาไม่นับมึงไงเพราะมึงกากเกินไป
โอเคดี
<laughs>
มุกนี้อย่าไปเล่นกับใครนะ
เจอ โอ้โหได้
ว้าเดี๋ยวโอ้โห
ว่ากู อะไรวะ
เกือบแล้วกูเกือบแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไร อะไร
โอ้โหได้ระเบิด
ตกใจหมดนึกมึงได้อะไร นึกว่ามึงจะตาย
เสียดายว่ะได้ระเบิดอะเมื่อกี้
อุตส่าห์แบบ อุตส่าห์ดีใจว่ามึงจะตายเถอะ
เฮ้ยได้ดาบว่ะ
ดัก
เออได้ดาบ <laughs> เออกูได้ดาบ แม่
เฮ้ยอยู่ไหน
อันนี้อะไรวะ ได้บล็อก แล้วก็มีฟ้าผ่า
อุ้ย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 ฟ้าผ่า
ฟ้าผ่าอะไร
ระวังนะเว้ยแบบเอ้ย
อู้เหี้ยกูตกใจ
อะไร
NPC
อุ้ยโอ้โหเกือบแล้ว
เกือบอะไรวะ
หลุมดำหลุมดำมึงก็น่าจะรู้ว่าคืออะไร
อ๋อแบ็คโฮ
เออ
มาเอาอาหารเว้ยเดี๋ยวเราจะออกล่ากัน
เดี๋ยวดิคือแบบพร้อมแล้วแหละ
กูอะพร้อมแต่มึงอะไม่รู้อุ้ยแบ็คโฮใครวะเนี่ย
กูไม่พร้อม เฮ้ยเดี๋ยวกูเห็นไอ้นี่ว่ะ
เฮ้ยได้ชุดเต็มตัวเลย
เย็ดเข้
โอ้โหดวงพี่ดีนะน้องนะ
อะไรจะกล้าขนาดนั้นวะ
เฮ้ยได้ชุดเต็มตัวอีกแล้ว
เอาไม้กูเลย
แป๊บนึง
เดี๋ยวกูอันนี้ก่อนอันนี้อะไรอุ้ย มันคืออะไรวะเนี่ยสลามเหรอ
เออถ้าสลามก็สลามจะเป็นสัตว์
ส สลาม
แต่สลามนั้นมันตีเราด้วยนะ
ใช่เหรอ อ๋อนี่คือเสกสรรเหรอกูลองได้ไหม
เสกสลาม
เพื่ออะไรวะ
เพื่อให้ตีคนอื่นเขาตกไง
แบบตกโลกตายอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออเอามึงอยู่ไหนเนี่ย
เดี๋ยวกูกำลังหาของอยู่แป๊บนึงเมื่อกี้กูเห็นของนี่ไง
กูเจอละของ
เอาไอ้นี่ให้กูด้วยเอาอันนี้ให้กูด้วยเอาชุดให้กูด้วย
อ่ะกูโยนไว้หน้าบ้านนะ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวมีคนโด
เออให้มันโดไปเลย โอ้ยโอ้ยเหี้ยเหี้ยโอ้ตกใจหมดเลยโอ้โหมึงโดดลงมามึงไม่เตือนกูเลย
ไหนวะ
นึกว่าใครมาเอาโถเอ้ย
เฮ้ย กูเอง
เฮ้ยได้ขนมปัง
สลามมากูฆ่าสลามแป๊บตายซะ
ได้ขนมปังจะภูมิใจดีไหมเนี่ย
ไอ้หอคัง อุ้มไอ้เหี้ย
เฉียกเชี่ยอะไร เฮ้ยจะ
เฮ้ยเสียงอะไรอะ
โอเค มาแล้วสวัสดีครับกล่องจ๋า
หมดยังหมดยัง ได้หมดยัง ได้หมดยัง
อูได้สลามว่ะ
สลามอีกแล้วแหละ
มึงรู้จักว่าสลามเฮ้ยกูข้ามมาอีกเกาะคน้
อยากได ดาบเพชรอ่ะ
เฮ้ยกูก็ไม่มี
ไอ้เหี้ยแล้วจะพูดทำไมวะเนี่ย
กูข้ามมาอีกเกาะหนึ่งแล้วโอ
เออ้
ยจ้าเอ๋จ๋าสวัสดีจ้า
นี่ด้านบน เจออะไร
กูเปิดกล่องได้ตัว ไฟเนี่ย
ไฟบอลเปล่า
เฮ้ยโจเอาฟันไม่ถึงมันอีกเอาชิบหายกูหนีก่อนหนีก่อนอุ้ยอันตรายอันตราย
อะไร อยู่กับใครเนี่ยอยู่คนเดียวเหรอ
เอออยู่คนเดียวอยู่ลำพัง
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูช่วยแป๊บนึง อยู่ไหนวะ
ว่าโอ้โหแชมป์
เว็บ ตายยัง
โอ้ยโอ้ยว่าเว
อยู่ไหนวะ
โอ้ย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 
เดี๋ยวช่วยจะร้องโอ๊ยทำไมเรา
โอ้ย โอ้ยโอ้ยอ๋อ อ๋อ
ตายยัง ชึบ อ้าวเชี่ยกูทำเลยเนี่ย
เรียบร้อย
กูทำเลยเนี่ย
แชมป์เรียบร้อยแล้วแชมป์
ตายแล้วเหรอ
มันน่ะตาย
โอ้ ไหนไหนมีดาบเพชรหรืออะไรปะ
ไม่มันมีแต่ขวานเอาไป
เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ยแท่งเบสคืออะไรเอาไปทำอะไร
ตีแล้วมันจะติดไฟ
เย็ดเท่ไปเลยเพื่อน
ฉลาดนี่ดิ
ถือขวานสะเท่เลย ถือขวานสะเท่เลยไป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 
ไป
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมันมาแล้ว
เราพร้อมรบเหรอใจเย็นใจเย็น
อะไร
กินก่อนกินก่อน
ผมมี TNT อยู่
เมื่อกี้กู
เอาดีรออะไร
เฮ้ยไปแล้วเว้ยมาแล้วยุทธศาสตร์อุ้ยหวัดดีน้องสาวนี่เอามึงเอากูเข้ามาในโล่ด้วยเหรอหวัดดีหวัดดีว่าไงจ๊ะว่าไงจ๊ะ
เดี๋ยวกูเอาระเบิดไปให้นะ
เออเรียบร้อยมันตายแล้ว
เอ้าไอ้เหี้ยฆ่าเร็วจังวะ
เอออะไรมึงเอาระเบิดยัดเข้ามาเหรอ
ไปนู่นเลย เออ เดี๋ยวกูฆ่าอะไรนะไอ้ตัวเนี้ย
โอเค เฮ้ยแชมป์ <coughs> ไปแบบนั้นแล้ว
เหี้ยสลาม
เฮ้ยไป
อ้อ โอ้ยสลามตีตัวเฮ้ยมันมาเว็บไอ้เหี้ยเร็วๆเว็บ
อะไรวะ เอา
ไอ้เหี้ยเว็บเร็วเร็วเว็บเร็วเว็บเว็บ
อะไร
เว็บนี่นี่นี่เออ
โอ้ยสลามมึงอะตีกู
สลามมึงเนี่ย
โอ้ย
ไม่ใช่ของกู
อะไรแล้วนี่ก็
ไม่ใช่ของกูระเบิดไอ้เหี้ยระเบิดไป
อะไร อะไร อะไรเล่าอะไรเล่านี่เอาโหมันทิ้งกูแล้วมันให้กูอยู่กับตีนสองคนเนี่ยนะ
ไปแล้วชึบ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 
โอ้ยโอ้ยดีมากดีมากโอ้ยนี่ไง
ชึบไอ้เหี้ย ดีเหี้ยอะไรกูจะตายห่าแล้วเนี่ย
เอา
ไปแล้วเพื่อน
โอ้ยโอ้ยใครมาอีกเนี่ย
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวลุม ให้มันนี่ก่อนเว็บกลับมาก่อน อาหารจะหมดแล้วเร็ว
โอ้ยถอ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 ยพ่อมึงมาแชมป์
เร็วดิเหี้ยกินก่อน
พ่อมึงร้องอยู่เมื่อกี้อะไรไม่รู้อะ
เฮ้ยนี่อะไรวะระเบิด
โอ้ย
อ้า ไอ้เหี้ยทำเบสไอ้เหี้ย
โอ้ย
โอ้
ไอ้ชิบหายแชมป์ไม่ได้เลย แช
คืออะไรอ่ะ
มป์ไม่ได้เลยน่าสงสาร แกมันปีศาจ
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นวะ
อุ้ย เมื่อกี้น่ากลัวมาก แป๊บนึง
กูเปิดกูทุบลัคกี้บ็อกแป๊บเดียวตายห่าเลย
โอ้ยน่ากลัวแกมันปีศาจ
คืออะไร
โอ้ยตุ้มตั้มแหม กระฉ่ำเลยมึงเอ้ย
เอาตายไม่ตายเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเกือบ
ไหนวะ อยู่ไหนวะ
แชมป์มึงมาดูนี่กูจะพีชีพให้มึงดู
ฮะ ไหนมึงอยู่ไหนเนี่ยกูไม่เห็นเลย
อยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลาง
ตรงกลางอ๋อนี่เหรอ
โอ้ยโอ้โหมังกรมังกรใจเย็นลูก
เฮ้ยเฮ้ยรอดมาได้ไงวะเมื่อกี้ระเบิดอะไรอยู่ดีๆระเบิดได้ไงวะกูไม่เก็ตเลย
ไอ้ มังกรงี่เง่าโอ้โหมันตีไกลไม่กูวิ่งออกทันไง
อ๋อคือเห็นแล้วใช่ไหม
แล้วกูก็ไม่ได้อยู่ใกล้กับมึงด้วย
โอ้ไอ้เหี้ย
โอ้
อยู่ดีๆก็ตายครับ
น่ากลัวจัดๆเลยมึงเอ้ย เขาพิมพ์อะไรอ่ะโอ้ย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 
เฮ้ยระวังระวัง
นี่ก็ เยอะแยะเอ้ยได้กล่องว่ะ โอ้ยรอดรอด
ระเบิดเปล่าไม่ใช่เนาะ
มีได้ ชุดไม่เอาอ่ะชุดมีแล้วโอ้ย
อุ้ย
ขออุปกรณ์ โอ้โหได้อันนี้ กูว่ากูออกไปดีกว่า เรียบร้อยเห็นไหมตัวอย่าง โอ้
อ๋อเนี่ยเหรอ อ๋อแหละ
มันจะฆ่าเราเว้ย
กูไม่รู้ กูไม่รู้
โอ้ตายแล้วแชมป์น่าสงสาร น่าสงสาร
ก็ว่าอยู่แบบอ๋อมันมี
<coughs>
TNT อยู่ในนี้
เดี๋ยวมังกรตีกู เฮ้ยสวัสดีนายนายจะข้ามมาฝั่งนี้แหละระวังนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ยโอ้ย
อุ้ย เว็บเชี่ยระวังระวัง
โอ้ย โอ้ยแชมป์ลาก่อยแชมป์ไม่ตายหรอกไอ้ควายกูฉลาดพอ <laughs> มึงมาเด็ฮะมึงมาเด็มา อีกรอบไหม มาเด็มึงมาเด็มากูอยู่ตรงเนี้ย ไปดีกว่าเว้ย
เย็ด
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไปได้ปะเนี่ย ไปได้ปะเนี่ย
ได้ดีไปเลย
แชมป์ แชมป์แชมป์แชมป์โอเคเฮ้ยเขาตบกันอยู่อะแชมป์อ้าว
<laughs> เอาเลยเอาเลยไปเลย
โอเค
นั่นแหละ
โอเคโอเคครับผมเวฟครับผมตีแล้วก็ตีอีกทีแล้วก็ตีอีกทีแล้วก็ตีตีเอาอีกชิบหาย
วัดหนี
อย่าหนีสิ
เฮ้ยระวังเว็บระวังระวังเดี๋ยวมันมีขวานมันจะสู้เลยได้วะ
เอ้ย เอช เอชโอ้ยโอ้ยมันตีแรงโอ้ยโอ้ย เอชเดี๋ยวแป๊บนึงใส่ มีขวานแล้วกูวิ่งดิเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโอ้ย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 นี่นะ โอ้ยโอ้ยกูทัน โอ้ยรู้ อย่าตามมาสิอย่าตามเฮ้ยอุ้ยมังกรช่วยเว้ย
เฮ้ยระวังเว็บมันกำลังแบบเล็งมึงอยู่
โอ้ยโอ้ย อะไรของมึงเนี่ยไอ้เหี้ยนี่ อ้าวปิดดิปิดโอเค
<laughs> ระวังระวัง
โอเคแชมป์ ไม่เป็นไร
โอ้เตรียมขวานเอ้ยมีลาวาหรือมีน้ำมั้งล่ะทำกับดักแม่งเลย โอ้ ถ้ามึงจะขนาดนั้นนะเว็บ
<laughs>
<laughs>
ฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ชาย อุ้ยยังไงมังกรก็ต้องฆ่าพวกเราสองคนอยู่แล้วเพื่อน นายอย่ามาฆ่าเราเลยเราขอร้องนะ มันเป็นบาป มันเป็นบาปนะเพื่อน
ไอ้เหี้ย
โอ้ย
ไม่รอดเหี้ย
เฮ้ย
มึงไม่รอด
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น <laughs> ไอชิบหายอะไรรู้ปะ
ฮะ
นึกว่าไอเฮียนั่นรีเสร็จแล้ว ไอเราก็โดดลงเลยกัดจะคลิกขวาอ่ะโอเคครับผมดูคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนละกันนะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะจ๊ะเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆกันด้วยนะจ๊ะโอเคครับผมทุกคนมากครับผมรับชมรักไก่สวัสดีครับ
เออ กินเท่ไหม
งงเด็ งงเด็การปิดคลิปของกูอินดี้อ่ะงงดิมึงไอสัตว์งงไปไก่ตาแตกเลยเฮีย